เช่นการให้ถมที่สร้างวัดราชประดิษฐ์แห่งนี้โดยใช้ไหกระเทียมเรียงกันแทนดินหรือทราย เนื่องจากเห็นว่าไหมีความแกร่งไม่ยุบตัวง่าย และจารึกที่หน้าวิหารหลวงแผ่นนี้มีความพิเศษเนื่องจากบางส่วนใช้อักษรอริยกะที่พระจอมเกล้าทรงคิดค้นขึ้นเพื่อใช้เขียนภาษาบาลีแทนการใช้อักษรขอมแต่เดิม ที่สำคัญคือการสร้างวัดราชประดิษฐ์แห่งนี้มีจุดประสงค์สำคัญเพื่อถวายให้พระธรรมยุติกนิกายอันเป็นขบวนการปฏิรูปศาสนาที่พระองค์ทรงเป็นผู้ริเริ่ม การแหวกขนบดั้งเดิมในหลายๆด้านของวัดประจำรัชกาลแห่งนี้ย่อมสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพของความคิด ความเชื่อมั่นว่ามนุษย์เราสามารถเจริญก้าวหน้าขึ้นได้หากอาศัยเหตุและผลนำทาง นี่คือสิ่งใหม่อันไม่เคยปรากฏมาก่อนในสังคมไทย งานวิจัยเรื่องพุทธศาสนาไทยในอนาคตแนวโน้มและทางออกจากวิกฤตเล่มนี้ ให้รายละเอียดช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของพุทธศาสนาไทยไว้อย่างน่าสนใจ ทำให้ดิฉันต้องเดินทางมากราบท่านไพศาลวิสาโลเพื่อเรียนถามประเด็นต่างๆเพิ่มเติม ท่านเล่าว่าการปฏิรูปพุทธศาสนาภายใต้ความคิดเชิงเหตุผลทำให้พระจอมเกล้าทรงแยกไสยศาสตร์และความเชื่อที่ไร้เหตุผลออกไปเพื่อทำให้พุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งเหตุผลที่พิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์
รัชกาลที่4เนี่ยท่านเคยบวชพระ ตอนที่ท่านบวชพระเนี่ยอยู่ในสมัยรัชกาลที่3และท่านบวชถึง27พรรษา ก่อนที่ได้เป็นกษัตริย์ ตอนที่ท่านบวชพระเนี่ย ท่านก็เป็นพระที่เรียกว่า หัวก้าวหน้า ท่านศึกษาความรู้ของฝรั่ง ท่านรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ ท่านสามารถที่จะทำนายสุริยุปราคาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอิทธิพลทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็มีต่อ ตัวท่านมาก และท่านเองเนี่ยก็เห็นว่าพุทธศาสนาที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างยังงมงายใช่ไหมสอนในสิ่งที่ หา เหตุผลพิสูจน์ไม่ได้ ท่านก็เลยพยายามที่จะนำเสนอพุทธศาสนาแบบใหม่ซึ่งตอนหลังเรียกว่าคณะธรรมยุต ธรรมยุติกานิกายพุทธศาสนาจะเป็นเหตุเป็นผล นะจะไม่ค่อย เน้นถึงเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ เรื่องนรกสวรรค์ก็ลดความสำคัญลง แต่จะให้ความสำคัญกับ ประโยชน์หรือผลที่จะประจักษ์ได้ในชาตินี้ ไม่ต้องรอชาติหน้าไอ้คำว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจเนี่ยมาจากพุทธศาสนาที่ท่านพยายามปฏิรูป ทั้งหมดนี้เนี่ยมันทำให้พุทธศาสนาเนี่ยมีความเป็นวิทยาศาสตร์ แล้วก็สามารถที่จะดึงดูดใจ นะเพราะสมัยนั้นเนี่ยวิทยาศาสตร์เริ่มมาแล้วนะถ้าพุทธศาสนาไม่ปรับตัวเนี่ย คนก็จะหันไปสมาทานวิทยาศาสตร์ แล้วก็จะมองว่าพุทธศาสนาล้าหลัง ท่านเนี่ยเทศด้วยปากเปล่าคือไม่ได้อ่านใบลานแล้วก็ใช้ภาษาง่ายๆนะตรงนี้เนี่ยที่ทำให้พุทธศาสนาเนี่ยสื่อคนสมัยใหม่ได้สื่อคนรุ่นใหม่สื่อกับชนชั้นนำ
แต่ความคิดแบบวิทยาศาสตร์ที่ถือว่าความจริงทุกอย่างต้องสามารถอธิบายด้วยหลักเหตุผลรวมทั้งต้องพิสูจน์ด้วยตาหูจมูกลิ้นหรือการสัมผัสจับต้องได้ก็ดูเหมือนจะกลายเป็นข้อจำกัดในการศึกษาธรรมะขั้นสูงโดยเฉพาะการวิปัสสนาซึ่งมุ่งพิสูจน์ความจริงชนิดที่สัมผัสได้ด้วยจิตเท่านั้น บันทึกของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพกล่าวว่า พระจอมเกล้าทรงไม่พอใจที่พระวิปัสสนาจารย์สอนอย่างไม่เป็นเหตุเป็นผล และพิสูจน์ให้กระจ่างแจ้งไม่ได้ พระจอมเกล้าทรงระบุว่าท่านซึ่งเป็นอาจารย์นั้นจะพูดจาสั่งสอนในทางพระธรรมอันใดก็งุบงิบอ้อมแอมไม่อธิบายให้กระจ่างสว่างให้ผู้ศึกษาเห็นจริงด้วยปัญญา ลัทธินี้ไม่เป็นที่ตั้งแห่งมูลกรรมฐานป่วยการปัญญานั่งหลับตาภาวนาเจ็บหลัง การที่พิสูจน์ให้ประจักษ์ชัดด้วยเหตุผลผ่านทางตาหูจมูกลิ้นและกายสัมผัสไม่ได้นี้เองทำให้ทั้งพระจอมเกล้าและปัญญาชนร่วมสมัยในขณะนั้นต่างลงความเห็นว่า อย่างน้อยในยุคสมัยของท่านผู้ที่ปฏิบัติวิปัสสนาจนบรรลุมรรคผลไม่มีอยู่จริงอีกต่อไปแล้ว ตลอดรัชสมัยของพระองค์การปฏิรูปพุทธศาสนาจึงมุ่งเน้นเฉพาะมิติที่พิสูจน์ได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้ง5ตามกรอบความคิดตะวันตก
รัชกาลที่ 4ท่านเน้นเรื่องประโยชน์ในชาตินี้ ประโยชน์ที่จับต้องได้ ซึ่งรวมถึงการมีสุขภาพดีการมีครอบครัวดีการมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ตรงนี้เนี่ยเรื่องความสงบเย็นในจิตใจ นะโดยเฉพาะที่เราเรียกว่าปรมัตถธรรมโลกุตตรธรรมเนี่ย ซึ่งรวมถึงนิพพานเนี่ยจะค่อยๆลดความสำคัญ นะทีแรกท่านลดความสำคัญของนรกสวรรค์ก่อน แล้วตอนหลังก็ลดนิพพานก็ค่อยๆถูกลดความสำคัญไปด้วย พอถึงสมัยรัชกาลที่ 5ตำราที่ออกมาโดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสจนถึงต้นรัชกาลที่ 6เนี่ยจะไม่ค่อยเน้นเรื่องนิพพานในฐานะ ที่จะเป็นสิ่งที่มนุษย์เราจะเข้าถึงได้
หลังสงครามระหว่างอังกฤษกับพม่าครั้งที่ 3 ดำเนินไปเพียง 2 สัปดาห์นะครับกองทัพอังกฤษก็สามารถยึดกรุงมันดาเลย์ได้สำเร็จและเนรเทศพระเจ้าสีป่อกษัตริย์องค์สุดท้ายราชวงศ์คองบองออกนอกประเทศครับ มองทินอองนักประวัติศาสตร์คนสำคัญได้บรรยายเหตุการณ์ในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2428 เอาไว้ว่า
ราษฎรต่างยืนเรียงรายเต็มท้องถนน ประชาชนจำนวนมากไม่เคยเห็นองค์พระเจ้าสีป่อมาก่อน ต่างรู้สึกว่าพระองค์สูงสุดเอื้อมและไม่สู้เป็นที่รู้จักในหมู่ประชาชน ด้วยพระองค์ไม่ค่อยเสด็จออกนอกวัง ทันใดนั้น ประชาชนตระหนักว่าตนต้องสูญเสียเอกราชของชาติ และพระเจ้าสีป่อทรงถูกเนรเทศ ภาพที่เห็นเป็นภาพของชายร่างเล็กท่าทางสง่าแต่ดูสิ้นหวัง พระพักตร์ซีดขาว ประทับอยู่บนเกวียนธรรมดาแวดล้อมไปด้วยทหารตัวโตไว้หนวดสวมเสื้อแดงจำนวนหลายร้อยคน ภาพที่เห็นทำให้ประชาชนซึ่งไม่เคยรู้จักพระเจ้าสีป่อมาก่อนต่างสะเทือนใจอย่างแรง หนุ่มวัยรุ่นบางคนถึงกับปาก้อนหินใส่ทหาร แต่นายทหารอังกฤษพยายามเลี่ยงการจลาจล รีบนำขบวนพระองค์ไปถึงท่าเรือในเวลาเย็น แล้วจึงเชิญกษัตริย์พร้อมข้าราชบริพารเพียงหยิบมือลงเรือใหญ่อย่างเร่งรีบ ล่องลงไปยังปากแม่น้ำและข้ามมหาสมุทรไปยังริมฝั่งบอมเบย์ในอินเดีย
ตั้งแต่นั้นพม่าก็กลายเป็นอาณานิคมของอังกฤษอย่างสมบูรณ์ และจากนั้นเป็นต้นมาการปะทะระหว่างวัฒนธรรมพุทธที่ผนึกแน่นอยู่ในวิถีชีวิตของประชาชนมานับพันปีกับวัฒนธรรมวัตถุนิยมที่หลากล้นจากดินแดนตะวันตกก็ดำเนินไปอย่างเข้มข้น
การตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษครับส่งผลให้สังคมพม่าโดนกดขี่และบังคับในหลาย ๆ ด้าน แต่ในขณะเดียวกัน ความกดดันเหล่านั้นค่อย ๆ กลายเป็นพลังที่ผลักดันให้ชาวพม่า หวนกลับไปค้นหาคุณค่าที่แท้จริงของพุทธศาสนาอีกครั้งหนึ่ง จะเป็นอย่างไรติดตามชมได้ในช่วงหน้าครับ
จุดหมายต่อไปของผมก็คือเมืองมองยัวนะครับประมาณ140กิโลเมตรจากมันดาเลย์คาดว่าจะใช้เวลาเดินทางประมาณ3ชั่วโมงด้วยกันครับ ถนนจากมันดาเลย์ไปมองยัวค่อนข้างแคบและสภาพไม่ดีนักเพราะเมืองที่เราจะไปต่อไปนี้อยู่นอกเส้นทางของนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ สองข้างทางเมื่อรถผ่านตัวเมืองจะเห็นชีวิตความเป็นอยู่ของชาวพม่าที่เรียบง่ายและความผูกพันกับศาสนาเป็นสิ่งที่พบเห็นได้อยู่เสมอ ก่อนถึงตัวเมืองคนขับรถของเราแนะนำให้แวะดูเจดีย์ตันโบดีที่ฝรั่งบางคนบอกว่าเป็นเหมือนดิสนีย์แลนด์ของพม่า เจดีย์จะเป็นดิสนีย์แลนด์ไปได้ยังไงเดี๋ยวเข้าไปพิสูจน์พร้อมกันครับ เมื่อเดินเข้าไปไม่นานผมก็เริ่มเข้าใจว่าสิ่งก่อสร้างที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ตลอดจนการให้สีสันที่สนุกสนานของวัดนี้น่าจะเป็นที่มาของคำเปรียบเปรยดังกล่าว ผมเริ่มเข้าใจว่าเนื้อหาเบื้องหลังสีสันอันชวนตื่นตาตื่นใจเหล่านี้คือการถ่ายทอดแนวคิดวิถีชีวิตหรืออาจเรียกรวมๆว่าระบบคุณค่าแบบพุทธจากคนรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่งอย่างแยบคาย ที่นี่เป็นอีกแห่งที่ช่วยให้ผมมองเห็นมิติอันหลากหลายของวัฒนธรรมพุทธได้ชัดเจนยิ่งขึ้น จากวัดตันโบดีเรามุ่งหน้าต่อไปยังวัดชเวตองโอนี่คือจุดหมายที่แท้จริงที่ผมเดินทางมาเมืองนี้ครับ ก่อนพม่าแตกไม่นานภิกษุนามเลดีสยาดอเดินทางออกจากมันดาเลมายังเมืองมองยัวด้วยความตระหนักว่าการคุกคามของอังกฤษกำลังทำให้พุทธศาสนาตกอยู่ในภาวะอันตรายอย่างยิ่ง ท่านเริ่มลงมือปฏิบัติวิปัสสนาอย่างจริงจังในถ้ำแห่งนี้เป็นเวลานานหลายปี ต่อมาท่านเริ่มสอนวิปัสสนาหรือวิธีการเข้าถึงความจริงของธรรมชาติให้แก่ชาวมองยัวโดยข้ามแม่น้ำไปในตอนเช้าและข้ามกลับมาปฏิบัติธรรมในถ้ำกลางป่าเวลากลางคืนเป็นประจำทุกวัน เมื่อปีพุทธศักราช 2543 ท่านโกเอนกาชาวพม่าเชื้อสายอินเดียผู้เผยแผ่วิปัสสนาตามวิธีของเลดีสยาดอจนแพร่หลายทั้งในอินเดียและอีกหลายประเทศทั่วโลกได้เดินทางกลับมาเยี่ยมเมืองมองยัว
Dhamma brothers and sisters of this sacred city of Monywa, a wonderful personality took birth here. That was my great grand Dhamma father, Venerable Ledi Sayadaw. He was such a brilliant scholar of Pariyatti and at the same time a great saint of Patipatti.